สวัสดีครับ มาครบล่างสูตรที่สองนะครับ เดี๋ยวย้อนไปดูของเก่างวดที่หนึ่ง แปดเก้าศูนย์ห้าหกเจ็ดออกห้าแปด งวดที่สอง หลุดครับ งวดที่สาม สองสามสี่เก้าศูนย์หนึ่งออกเก้าสอง มีสองมีเก้านะครับ งวดที่แล้วสองสูตรนี้ชนกันได้เก้าหนึ่งนะครับ งวดที่แล้วนะ นี่มาย้อนดูสถิติเก่าครับ งวดที่สี่หนึ่งสองสามแปดเก้าศูนย์ออกแปดศูนย์ งวดที่ห้าสี่ห้าหกหนึ่งสองสาม ออกห้าห้าครับ ออกห้าห้า ดูไปเรื่อยๆครับ งวดที่หก หกเจ็ดแปดสามสี่ห้า มาครบสิบหน่วยล่างนะ หกเจ็ดสาม งวดที่เจ็ด เจ็ดแปดเก้าสี่ห้าหก ออกเก้าเก้า งวดที่แปดศูนย์หนึ่งสองเจ็ดแปดเก้า ออกเจ็ดหนึ่ง ออกเจ็ดหนึ่งนะครับ ให้ดูเต็มจอเลยนะครับ งวดที่เก้า ห้าหกเจ็ด สองสามสี่ออกหกห้า ล่างนะครับเด่นสิบหน่วยล่างนะ งวดที่สิบเก้าศูนย์หนึ่งหกเจ็ดแปด ออกเก้าเก้า งวดที่สิบเอ็ด เก้าศูนย์หนึ่งหกเจ็ดแปดออกศูนย์เก้า สิบสอง สามสี่ห้าศูนย์หนึ่งสอง ออกสามศูนย์ งวดที่สิบสามเก้าศูนย์หนึ่งหกเจ็ดแปดออกหนึ่งหก งวดที่สิบสี่สี่ห้าหกหนึ่งสองสาม ออกหกสอง งวดที่สิบห้าครับหนึ่งสองสามแปดเก้าศูนย์ ออกหนึ่งหนึ่งงวดนี้เบิ้ลนะ งวดที่สิบหก หกเจ็ดแปดสามสี่ห้าออกหกเจ็ดนี่มาครบ สูตรนี้เริ่มใจจริงของงวดนี้แหละครับ แล้วงวด ต่อมาก็งวดที่แล้ว ศูนย์หนึ่งสองเจ็ดแปดเก้ามันมาครบจริงๆนะ ออกเก้าหนึ่งครับมีหนึ่งมีเก้า งวดที่สิบแปดห้าหกเจ็ดสองสามสี่ จะมาครบอีกหรือไม่อาจจะมาสักตัวหรือไม่มาสักตัวเลย ไม่รู้นะครับ งวดที่แล้วทุกคนก็เห็นอยู่แล้วว่า สูตรมันมาแบบนี้นะชนกันสองสูตรงวดที่แล้วนะ สองสูตรเมื่อกี้โพสต์ไปแล้วสูตรที่หนึ่ง อันนี้เป็นสูตรที่สองนะครับคนที่ติดตามอยู่ประจำก็ รู้เห็น อยู่แล้วว่าความจริงมันเป็นยังไงครับมาจริงๆนะครับ ดูจบแล้วก็กดไลค์ คอมเมนต์ด้วยนะครับ ไลค์คอมเมนต์กดติดตามไว้เลยนะครับอย่า อย่าได้ลังเลนะครับแล้วก็กดแชร์ไปตามกลุ่มต่างๆให้อาจารย์ด้วยนะครับ คนที่กดแชร์กดไลค์กดติดตามขอให้ถูกหวยทุกงวดนะ ขออวยพรให้นะครับส่วนคนที่ไม่ค่อย นะ ไม่ค่อยทำอะไรเลยดูอย่างเดียวก็นานๆสักทีนะถูกหวยนะครับเอาจริงๆครับ สูตรที่สองสูตรที่หนึ่ง จะเลือกสูตรไหนเลือกเอาครับหรือจะชนสองสูตร แล้วแต่วาสนาครับงวดกันแล้วมันก็ชนกันแล้วก็มานะ เออมันก็มาจริงๆนะ วันนี้ก็ลองดูครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับอย่าได้ลังเลครับกดไลค์กดติดตาม แล้วก็กดแชร์นะครับคอมเมนต์ด้วย นะครับ สำหรับคืนนี้ก็จบคลิปที่สองนะครับ เดี๋ยวจะทำมาให้ดูเรื่อยๆครับทุกคนจดใส่สมุดไว้ด้วยเผื่อได้ตามสูตรนะครับ มีสูตรไหนยังไม่ได้ลงนะช่วยเตือนด้วยครับอาจารย์ทำงานยุ่งมาก ที่มาแบ่งปันนี่ก็อีก จังหวะหนึ่งครับที่เร่งรีบทำให้นะครับ โอเคครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ